แม่บุญช่วยเนี่ยนะครับ
เจ๊คะ
ปัจจุบัน
ลูกค้าบอกว่า
มาจากต่างประเทศ
เอ่อให้สั่งของเพิ่มอะค่ะ
แล้วก็ แม่แล้วก็คุณพ่อ
สั่งสิจ๊ะ
เนี่ยส่วน
มันอยู่กับเจ๊เจ๊ก็เอามาให้หนูสิคะ
ยายก็
ไหนเดี๋ยวหนูจะพาไปค่ะ
เครียดอะไรอย่างนี้
มานี่มานี่ นี่ไงกองเต็มเลยเนี่ยเจ๊บอกว่าหมดโอ้ เอามาให้หมดเลยเจ๊ อุ้ย ตกอีกต่างหากโอ้ย เจ๊ เจ๊เป็นไรคะเจ๊ก็เจ๊ไม่รู้จัก แต่หนูก็เฉยๆนะคะทำไมเจ๊นะ อุ้ย บ้า จริงนะคะ
แม่พี่เองไหม
ไม่ได้บ้า จริงจริงเหรอ นี่ค่ะเจ๊หนูไม่ได้บ้าอย่างที่เจ๊นะคะ แต่ว่าเจ๊บ้าเองค่ะเจ๊ เออเจ๊ไม่ได้บ้า
แล้วเนี่ย
แล้วก็จัด
พี่เอง ก็เอ่อคุณแม่พี่ช่วยลูกสาวคุณแม่
เสร็จแล้วกลับดีกว่า
ไม่สบายป่วยไปเข้าโรงพยาบาลพี่เองก็จะโอนเงินมาตลอด
เจ๊ เอา
นะครับให้กับคุณยาย
ให้มา เอาไปทำไม
พันหนึ่งสองพัน
เออน่าเอามาก่อน
พันอยู่เป็นประจำ
ฮะเอาไป
นะฮะ
ขายเหรอ
นะ
ใช่เจ๊ ขายดีมากเลย
คู่แม่ลูกคนอื่นๆเนาะเพราะว่าพี่เองเนี่ยมีข้อจำกัดในเรื่องของการ
เอาเรื่องมันมาด้วย อย่าเอาไป
ไม่ได้เมียก็พูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่วันนั้นที่ได้ไปเจอกันเนี่ยมันเป็นมันเป็นความเงียบสงัดแล้วก็มีภาษากายที่
ต้องเอาเจ๊ เพราะ มันขายดีมาก
happy มากๆกับปาฏิหาริย์
เจ๊ขอด้วยนะของลูกเจ๊
นะครับ ก็ก็
เออน่าเจ๊ซื้อไว้
รู้สึกใจหายเหมือนกันนะครับแต่ก็รู้สึกว่า
ให้ลูกก็ได้เนี่ย
โชคดีนะที่อย่างน้อยๆเราได้
ขวดกระเป๋านี่ก็ขอนะ ห่วงนะห่วงนะ
เห็นและได้ไปเจอกันใน
ทำไมไม่รู้
ก่อนที่แกจะเสียชีวิตจริงๆเราไม่รู้
เนี่ยตุ๊กตาจะน่ารัก ไม่อยากขโมยหรอก
ได้นานเท่าไหร่
ไม่อยากเอามาขายหรอกนะแต่
การวินิจฉัยของคุณหมอก็ไม่รู้ว่า
มันจำเป็นอ่ะ
จะ จะเป็นการที่ตรงๆเป๊ะๆเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย
เจ๊ขอตุ๊กตาเพิ่มค่ะ
ช่วยได้ ก็ช่วยไปก่อน
เฮ้ย
จนกระทั่ง
ชมพู่
วันนี้ก็เริ่มเดินมาไม่กี่เดือนแล้วครับ
อย่าเอาไป
ยายช่วยก็เสียชีวิตจริงๆเนาะ
เดี๋ยวลูกเจ๊เขา
แต่ภารกิจของพี่สามีผมเองก็
ไม่ได้เล่นอะไรนะ ก็เจ๊ก็หาซื้อให้ลูกเจ๊สิคะ
คือเราแบบ ไปหาพี่อิ๋วนะครับ
นี่
ปลายทางอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะถึง
ของมีตั้งเยอะ โอ้ย
นะครับแต่ฝนตกนะ
เติมของก่อน วันนี้ลูกค้า เยอะซื้อเยอะๆ